ก็สวัสดีครับเจอวันนี้นะครับ ก็จะมาบอกวิธีการโหลดเกมในนี้นะสำหรับใครนะครับที่โหลดเกมในแอปนี้ไม่ได้นะ นั่นก็คือ เวลาเกมนะครับ เวลาเกมเขาเอาลงนะ เกมเขาเอาลงนั่นก็คือเขาจะเอาลงแบบว่ามีจำกัดเวลาด้วยนะ อย่างเช่นเขาเอาลงประมาณ5 โมงเรามาโหลดประมาณ 19 นาฬิกาเนี่ยไม่ได้นะครับผม นั่นก็คือ เราต้องโหลด ไม่เกินประมาณ 16 นาฬิกานี่แหละ อย่างเช่นเขาลงประมาณ16 แล้วก็ไม่โหลดเกินประมาณ 16 นะ มันถึงค่อยจะโหลดเกมในนี้ได้นะ แล้วก็ถ้าคุณไปกดนะ มันก็จะบอก มันก็จะมีเว็บขึ้นนะครับ แล้วมันก็จะบอกว่าหมายเลขคุณมีการโดนลิขสิทธิ์หรือว่าหมายเลขของคนอื่นนะที่เล่นเกมแบบว่า มันโดนลิขสิทธิ์นะ ตอนมันจะขึ้นเลย ถ้าก็ แบบนี้นะครับ ผมก็เลยไม่มีเกมที่จะมารีวิวนะครับ แต่พรุ่งนี้นะครับเราก็จะมารีวิว แอปเกมในนี้แหละ ในแอปนี้นะครับผม ก็คือเกม เกมอะไรฟะ เกมอะไรฟะ มันคืออะไรวะ What the fuck เกมอะไรวะ เกม Ben 10 10 นะ ก็จะมาเสนอเกม Ben 10 10 นะ Ben 10 10 นะ ถ้าใครจะดาวน์โหลดนะ ต้องพิมพ์ภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับ ทุกเกมเลย ต้องพิมพ์ภาษาอังกฤษเท่านั้น ดังนั้นให้คุณพิมพ์ว่า BEN 10 นะครับ เอาทำไมเลขหนึ่งไม่ขึ้นวะ เอาไม่ใช่ โทรศัพท์ผมกดยากนะ มันหน้าจอแตกนะ แต่ถ้าอัดวิดีโอคุณไม่รู้หรอกนะครับว่ามันหน้าจอแตก นี่ครับ 10 นะ ก็ให้คุณกดเข้าไปนะ เดี๋ยวผมจะกดยกเลิกทิ้งมันไว้นะ แล้วก็พิมพ์เข้าไปนะ คุณอยากโหลดตอน เดี๋ยวผมจะโหลดตอนท้ายมาให้ดูนะ เวลากดดาวน์โหลดนะ ก็สามารถโหลดเกมในบน Android ของเราได้นะ ก็คือเกมในพวก Play Store นั่นแหละ นะ ถ้าคุณกดมาก็กด มันก็จะขึ้นประมาณหน้านี้นะ แล้วก็ให้คุณกดที่มือคนถือ ถืออะไรฟะ ถือ อะไรวะ ถือโทรศัพท์นั่นแหละนะครับผม ก็มันก็จะเป็นเกมในพวก Play Store มีหมดเลยนะ แล้วก็ อันดับที่สองนะครับ ผมจะมาแนะนำนะครับ วิธีการทำให้โทรศัพท์ ของเราเวลาการบูเกมให้กันนะ ก็คือเราจะมีพื้นที่จัดเก็บไม่เพียงพอใช่ไหม ก็ให้เราเลื่อนลงมา แล้วก็จะมาเจอคำว่าล้างข้อมูลเดี๋ยวนี้ก็แล้วให้เราล้างระบบ อะไรต่างๆออกไปนะครับผม พอล้างเสร็จนะครับ เราก็จะขึ้น พื้นที่เราก็จะขึ้นประมาณ 6.3 KB นะครับผม ก็ให้เรามาวิเคราะห์อีกนะครับผม วิเคราะห์การ์ดเราเลย ก็ไปตรวจสอบกันนะครับผม แล้ววิธีการ เวลาคุณใส่การ์ดเข้าไปแล้วใช่ไหม แล้วก็ คุณยังไปกดยอมรับเพื่อนใช่ไหม กดปุ๊บ แล้วก็ มันไม่อันนี้ใช่ไหม มันก็ยังคง ไม่ได้เหมือนเดิมนะ ขนาดเรามี แต่ว่าคนทำไมแปลกใจ ทำไมเป็นแบบนี้วะ ขนาดใส่การ์ดเข้าไปแล้ว ทำไมเราบูเกมให้กันแล้วมัน ยังพื้นที่จะเก็บไม่เพียงพอ นั่นก็คือ คุณนะครับต้องไป ให้มันรับ SD card นะครับ ก็ให้คุณกดเลื่อนขึ้นมา แล้วก็ไปกดตั้งค่านะครับ ให้คุณมาเปลี่ยน ให้มันเป็นความจำเครื่องแล้วมาเป็นความจำ SD card กันนะครับ ให้คุณกดตกลงไป แล้วก็เวลาคุณส่งเกมให้กันก็น่าจะเร็วขึ้นนะครับผม ก็จะง่ายๆนะครับผม แล้วก็สามารถบูที่บูให้กันได้นะ สมมุติคุณอยากโหลดเกมให้กันนะ อยากส่งเกมให้กันอย่างนี้เนี่ย แล้วก็เพื่อนคุณก็ไม่มีที่บูก็ไม่ต้องไปหาโหลดแบบว่าใช้ไวไฟโหลดในการยุ่งยากนะ ก็ให้คุณนะครับ เพื่อนคุณนะครับไปเปิดบลูทูธ เปิดบลูทูธนะครับ เปิดขึ้น แล้วก็เปิดการมองเห็นนะครับ พอเกิดการมองเห็นแล้วก็ให้เพื่อนอีกคนหนึ่งมีที่บูกดคำว่าเชิญ แล้วก็กดคำว่าบลูทูธ แล้วก็กดคำว่าตกลง แล้วก็กดคำว่าใช่ พอกดคำว่าใช่แล้วก็ให้หาชื่ออุปกรณ์ของเพื่อนคุณนะ ก็หาเสร็จก็ กดนะครับ ก็มันก็จะเริ่มนับให้เลย แบบไม่ต้องใช้เน็ตนะ ก็ใช้เน็ตของเพื่อนเรานั่นแหละ มันก็จะรับ Wi-Fi ของเพื่อนเรา เหมือนกับเราส่งเพลงให้กันนั่นแหละครับผม มันก็จะเป็นการ เหมือนกันแต่ไม่เหมือนสักเท่าไหร่นะครับผม ก็ นะครับผม ก็คงมีเท่านี้ก็แล้วกันนะ สำหรับใครที่ชอบคลิปของผมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ แล้วก็ใครติดตาม ช่องเก่าของผมนะก็คือช่องอารมณ์กรคำงามนะ ถ้าใครติดตามช่องนั้นอยู่ก็อย่าลืมติดตามช่องใหม่ ทางชื่อ YouTube ใหม่ของผมนะ นั่นก็คือชื่อว่า Arm Cat Game มันนั่นเองนะ หรือว่า Arm Cat Game มันชื่อเต็มของผมก็คือ Arm Cat Game มันนะครับผม ก็ สำหรับใครนะครับที่อยากให้ผม เอารูปปกหน้าปกนะครับ รูปหน้าปกอะไรก็อย่าลืมส่งมาให้ผมนะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปแล้วก็อย่าลืมส่งมาให้ผม เดี๋ยวผมจะเอาขึ้นเองนะครับผม รูปหน้าจอที่คุณอยากให้ผมเอาขึ้นได้เองนะครับผม ก็ผมอยากได้นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้กันนะครับ สำหรับใครที่ผม ติดตามช่องเก่าอย่าลืมมาติดตามช่องใหม่นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดติดตามเสร็จแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง กดกระดิ่งแล้วก็อย่าลืมถูกใจแล้วก็คอมเมนต์ด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้กันนะครับผม โอเคครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ แล้วก็แบตผมก็จะหมดแล้วนะเนี่ย เหลือ 9% นะ ก็พอดีเลยครับ อัดคลิปเสร็จนะ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ผ่านมาได้ 7 นาทีแล้ว ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยล่ะ